เมื่อลูกน้อยของนางกิสาโคตมีได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน นางก็ร่ำไห้เสียใจเหมือนว่าหัวใจนางเนี่ยจะแตกสลายจน สติฟั่นเฟือน ไม่ยอมให้ใครมาเผาศพลูกน้อยของนาง เพราะนางคิดเข้าข้างด้วยความหวังของตัวเองว่าลูกน้อยเนี่ยยังไม่ตายเพียงแต่หลับไม่ตื่นเท่านั้น แม้ว่าใครจะพร่ำบอกนางว่าลูกของนางตายแล้ว นางก็ไม่ฟังวันๆนางก็ได้แต่อุ้มลูกน้อยเดินไปมาพบใครก็ถามว่ามียาให้ลูกฟื้นไหมขอยาให้ลูกฉันด้วย ชายคนหนึ่งมาพบเข้าก็รู้สึกสงสาร จึงบอกนางว่า ตัวเองไม่มียาหรอกแต่รู้จักคนที่มียา พระองค์คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะนี้ ทรงประทับอยู่ที่วิหารเชตวันนอกเมืองสาวัตถี นางได้ยินดังนั้นก็รู้สึกดีใจมากรีบอุ้มศพลูกน้อยไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่ วิหารเชตวัน กราบทูลถามว่า พระองค์มียารักษาลูกของหม่อมฉันจริงหรอ พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่ายานั้นน่ะจะมีได้ก็ต่อเมื่อได้ทำตามวิธีทำยา นางจึงกราบทูลว่าขอพระองค์โปรดประทานวิธีทำยาเพื่อช่วยรักษาลูกของหม่อมฉันด้วยเถิด พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า เธอไปเอาเม็ดพันธุ์ผักกาดมาสักกำมือหนึ่ง เราจะบอกวิธีทำยาให้ แต่ว่า เมล็ดพันธุ์ผักกาดนั้นน่ะจะต้องเอาจากบ้านที่ไม่เคยมีใครตายมาก่อนเลยนะถึงจะทำยาได้ นางก็อุ้มศพลูกน้อยไปเที่ยวขอเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากชาวบ้านทุกบ้าน แต่ก็หาไม่ได้ แม้ว่าทุกบ้านเนี่ยก็ล้วนแต่จะมีเมล็ดพันธุ์ผักกาดนะแต่ว่ามีบ้านไหนเลยที่ไม่เคยมีคนตายมาก่อน ทุกบ้านล้วนเคยมีคนตายมาแล้วทั้งนั้น ไม่ปู่ย่าตายายกับพ่อแม่ลุงป้าน้าอาพี่น้องสามีภรรยาลูกหลาน นางก็เลยต้องเดินทั้งวันทั้งคืน จนเท้าระบมก็ไม่ได้เมล็ดพันธุ์ผักกาดแม้แต่เมล็ดเดียว ฉับพลันทันใดนั้นนางก็ได้คิดว่า ไม่ใช่แต่เฉพาะลูกน้อยของนางเท่านั้นนะที่ตาย คนอื่นก็ตายด้วยและสักวันหนึ่งนางก็ต้องตายเหมือนกัน ไม่มีใครหลีกหนีความตายไว้ได้ ความตายเป็นความจริงแน่นอนของชีวิต สิ่งใดมีการเกิดขึ้นก็ต้องมีการแตกดับไปเป็นธรรมดา เมื่อคิดได้แบบนี้ก็เหมือนเกิดความสว่างขึ้นในใจความเศร้าโศกที่ หมกมุ่นและแบกมาแสนนานก็ผ่อนคลายแล้วก็จางคลายไป รู้สึกตัวว่าตื่นขึ้นจิตใจสดชื่นเบิกบานแล้วก็ โปร่งเบาสบาย นางจึงจัดการเผาศพลูกน้อยของนางแล้วเดินอย่างมีความสุขไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสถามว่าได้เมล็ดพันธุ์ผักกาดแล้วเหรอ นางกราบทูลตอบว่าไม่ได้พระเจ้าค่ะ เพราะแต่ละบ้านล้วนแต่เคยมีคนตายมาแล้วทั้งนั้น บัดนี้หม่อมฉันเข้าใจแล้วว่าทุกคนเกิดมาล้วนต้องตาย วันหนึ่งหม่อมฉันก็ต้องตายเช่นกัน หม่อมฉันปลงได้แล้วว่า มองเห็นความจริงแล้วไม่เสียใจแล้ว